ที่ไปแฟชั่นใช่ไหม
ไปแฟชั่น
อ๋อใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศไปแฟชั่นมา
ก็อันนี้เป็นครั้งที่สองกับการไปดูโชว์ของ Bottega ค่ะในฐานะambassador ก็ดีมากค่ะผ่อนคลายกว่าครั้งแรกครั้งแรกจะแบบเหมือนเกร็งๆหน่อยใช่
รอบนี้เราก็แบบเฉิดฉายไหม
รอบนี้ก็ถือว่าเหมือนรู้แล้วว่าอะไรประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีขึ้นครั้งที่แล้ว
ไปนานสักพัก
ไปประมาณ4 วันเองค่ะ
ค่ะกลับมาเนาะ
แล้วก็กลับมา
ก็ถามนิดนึงเรื่อง แต่งหน้ารับปริญญา วนกลับมาอีกแล้วขออนุญาต
ค่ะ
ต้าหนึ่งเทรนด์ต้าเหนิงมันต้องมาเออ
เป็นยังไงบ้าง โอ้ค่ะ บางคนก็บอกว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ จริงจริงจริงๆหนูอะก็ไม่ใช่คนแต่งหน้าเก่งค่ะก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องประมาณไหนมันถึงจะอยู่แบบ เหมาะกับงานนั้นหรือว่าเหมาะกับงานกลางแจ้งหรือว่างาน indoor อย่างเงี้ยปกติเราก็จะแบบมีช่างแต่งหน้าตลอดแต่ก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะแต่งในแบบที่ตัวเองแบบชอบได้อะไรอย่างเงี้ย
เราคิดยังไงที่หน้าเราแบบว่าเป็น นักที่
เป็น reference ของหลายๆ
เป็น reference ของแบบทุกๆปีเลยต้องเป็นหน้าเรา
เออ จริงๆก็ดีใจค่ะเพราะแปลว่ามันโอเคแบบว่าทุกคนชอบแปลว่ามันดูดีอะไรค่ะแล้วก็ช่างหน้าก็น่าจะดีใจมากที่แบบว่ามีคนชอบผลงานของเขา
เวลาก่อนออกงานเราแต่ต้องมีบีฟช่างแต่งหน้าไหมว่าเราอยากได้ลุคไหนหรือว่าช่างเนรมิตให้เราเลย
อืจริงๆก่อนออกงานเราก็จะมาดูว่าแบบเราไปงานอะไรชุดเราเป็นยังไงแล้วเราก็จะมาคิดหน้าผมด้วยกันเลย
แต่หลายคนก็ชมว่าเบ้าหน้าฟ้าประทานสวยแบบเป๊ะแล้ว
จริงๆก็แก้เยอะค่ะหมายถึงว่า
หมายถึงว่าแต่งหน้าแก้
กว่าใช่เพราะว่ากว่าจะแบบอย่างที่สังเกตว่าหนูก็จะใช้ช่างหน้าแบบไม่ได้ทุกคนก็คือหน้ายากอยู่คือว่าช่างก็จะรู้ว่าเขาต้องแก้แบบจุดไหนของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างของต้าเหนิงตรงไหนยากสุด
ใช่
หนูว่าตาค่ะเพราะว่าตาหนูแบบพอหลบในทุกวันนี้ก็ต้องแบบเหมือนติดตาสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าอย่างที่เห็นว่าเวลาหนูหน้าสดอะหนูก็จะตาแบบ
หมวย
เหมือนเหมือนเดิมใช่
อย่างหลายคนมาแซวว่าเราตื่นมาแล้วเราสวยเลยเราเป็นอย่างนั้นบ้างไหม
มันจริงหรือเปล่า
ก็ถ้าวันไหนออกงานเช้าก็แต่งหน้าแต่เช้าเลยค่ะ
ไม่หมายถึงออกมาปุ๊บมันมีวันไหนที่แบบหน้าสดออกจากบ้านเลยมั้ย
นะ
จริงๆถ้าไม่ได้ออกงานก็จะหน้าสดตลอดอย่างที่เห็นใน IG เลยค่ะว่าในโซเชียลต่างๆที่เราลงเลย
โอ้ น่าไม่ผ่านอะไรเลยใช่ไหมลงอ่ะ
อันนั้นสดแล้วเหรอ
ไม่ก็มีครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยครีมกันแดดก็คือทาตลอดแล้วก็ทาลิปก็ออกจากบ้านได้แล้ว
และแอปไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่ผ่านแอปด้วย
มีแต่งสีอะมีแต่งสี
โทนอย่างเดียว
อ๋อ
โทนรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามจะคลุม
แต่
อืม
แต่ก็หลุดตลอด
ไม่ต้องตุงเนาะ
จริงๆด้วยความที่เป็นผู้หญิงเราต้องเน้นอะไรเพราะบางคนบอกว่าเป็นผู้หญิงต้องมีคิ้ว
คิ้วมี
หรือหนึ่งต้องเน้นอะไรก่อนออกจากบ้านที่มันต้องสำคัญ
ขนตา
นี่หนูว่าครีมกันแดดลิปสติกแล้วก็บำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปกติออกจากบ้านก็ใส่หมวกบ้างใส่อะไรอย่างเงี้ยบ้าง
แค่นั้นเลย
ตุงไหมนะ
ตุงไหมเหรอคะก็ถ้าช่วงไหนอ้วนก็มีตุงแก้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบหนูออกแก้มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ร่างเราไม่ต้องตุงแล้วมั้ง
ล่างไม่ต้องตุง
เออ
อ๋อแค่แก้
อืมจริงๆมีคนมาขอเคล็ดลับเราเยอะไหมว่าแต่งยังไงให้สวยเหมือนเรา
คือหนูไม่รู้เลยนะคะว่าเชิญถามช่างหน้าได้เลยค่ะ
เอา
ทุกวันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปเรียนแต่งหน้ากับช่างหน้าอีกทีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าเราจะแนะนำเวลาคนเข้ามาถามเราหนึ่งจะแนะนำยังไงว่าอยากสวยเหมือนพี่หนึ่งคะต้องเริ่มตรงไหนก่อน
จริงๆหนูรู้สึกว่าทุกคนก็แบบสวยในแบบของตัวเองอยู่แล้วค่ะแต่หมายถึงว่าพอเรารู้ตัวเองว่าแบบเราขาดอะไรต้องเพิ่มตรงไหนมันก็จะแบบดีกับเราเพราะฉะนั้นการรู้จักตัวเองน่าจะแบบดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า จริงๆเหนิงกดดันมาพอมันเอาเราเป็นมาตรฐานว่าเราต้องแบบแต่งหน้าเล็บนี้แต่งหน้าเล็บนี้มันกดดันกับตัวเองว่าฉันต้องเป๊ะตลอดเวลาเลย
จริงๆก็ไม่กดดันเพราะว่า คนก็เห็นหนูหน้าสดออกจากบ้านตลอดแบบถ้าเกิดออกกำลังกายอย่างเงี้ยก็จะแบบไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าปกติเราเป็นคนชอบแต่งหน้าเบาๆถ้าเป็นเราเอง
แทบไม่ค่อยแต่งหน้าเลยยกเว้นแบบออกงานหรือว่าต้องไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าชีวิตประจำวันเราแต่งหน้าเยอะแล้วก็พยายามจะแบบเหมือนให้เขาพักอะไร
ไม่ได้แต่ง
อืมมันเขินมาเวลาคนชมว่าต้าเหนิงสวยจัง
คือเขาเห็นรูปเวลาหนูแต่งหน้าค่ะหนูก็กลัวเวลาเขาเห็นหนูแบบในชีวิตแบบประจำวันที่แบบหนูไม่ค่อยแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เออ
ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันก็จะเป็นอีกลุคนึงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างคุณเจเจเขาชอบแบบไหน
อันนั้นไม่มีสิทธิ์มีเสียงเท่าไหร่
โอ้โห
หมายถึงว่ามันพอเป็นร่างกายเรา มันก็ต้องอยู่ที่ว่าคนจะเป็นเจ้าของร่างกายชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าทุกคนหนูว่าส่วนมากทุกคนก็จะโฟกัสตัวเองแหละว่าเราพอใจแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หรือว่าเขาชอบที่เราเป็นต้าเหนิงอยู่แล้ว
ไม่เคยถามค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนูก็จะโฟกัสตัวเองว่าแบบหนูรู้สึกโอเคกับตัวเองในแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่
ไม่
มันเกิด
ก่อน
เออ
เออ
พี่เกลพี่เกลพี่เกล
ค่ะพี่เกล
ไปเกลวันไม่เจอเรา
เจ๊ก็2 ขวบน่าจะ6 เดือนแล้วป่ะคะอันนี้เดือนอะไรคะ ตุลา
ตุลาค่ะเดือน
เมษาพฤษภา
10
ไปต่อค่ะ
มิถุนา
มิถุนากรกฎาสิงหากันยา
กรกฎา
กันยาตุลา
เจ๊2 ขวบ7 เดือนแล้วอ่ะก็ยืดตัวยืดแล้ว
สวย
แต่ว่าก็ยังออกข้างอยู่ แต่ก็น่ารักน่ารักค่ะยังน่ารักเหมือนเดิม
ไปเจอล่าสุดตอนไหน
เจอล่าสุดน่าจะ
ก่อน
เมื่อวานก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่
เขาคิดถึงพี่เหนิงไหมพี่เหนิง
หายไป4 วัน
หนูหายไปแบบเยอะมากเลยอะเขาก็จะแบบเหมือนโทรมาส่งไว้มาอะไรเงี้ยว่าแบบอยู่ไหนแบบเขาคิดถึงเขาโทรตามอะไร
เขาคิดถึงเลยเลย
ใช่หมายถึงว่าป้าเจี๊ยบอะเขาก็จะเหมือนให้น้องแบบไว้มาเองอะไรเงี้ยป้าเจี๊ยบก็แบบไม่ได้บอกบางทีคุยกันเขาก็แบบเหมือนเขาก็พูดประโยคที่เราแบบรู้สึกว่าคุยเด็กแบบไม่น่าจะพูดอะไร
อยากให้เหนิงการันตีว่าเจ๊เกลเป็นคนความจำดีมาก
เจ๊เกลความจำดี
เพราะมีคนไปสัญญาว่าจะพาไปไหนนู่นนี่นั่น
มากๆค่ะ
เที่ยวอะไรเงี้ย
จำได้หมดจริงๆใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวหรือว่าเดี๋ยวเราซื้อของมาฝากนะเขาก็จะจำได้ว่าแบบเราไปไหนซื้ออะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อ่า โอ้ไม่เคยผิดสัญญากับเจ๊เกล
เคยครั้งหนึ่ง
แล้วโดนอะไร
เขาบอกว่าเออแบบไม่เห็นจะมาหาเลยไหนแบบว่าจะมาหาแบบจะมาถึงกี่โมงเขาก็จะส่งแบบไว้โทรตามอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
จำได้เรายังจำได้
จำได้ใช่
เวลาเจอไว้เจ๊เกล โทรตามทวงตามเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ มันก็จะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปก็จะรู้สึกผิดแต่ว่ามันก็จะมีความน่ารักเขาจะส่งมาแบบเกลคิดถึงพี่เหนิงเกลรักพี่เหนิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกแบบแค่หนูไม่ว่างหนูก็อยากจะว่างแบบไปตอนนั้นเลยแบบบางทีก็แบบทำงานอยู่ก็ต้องเร่งว่าแบบรีบๆจะไปหาเขา
แต่ว่าในมือถือมีแต่
เสียงเกล
voice เสียงเกล
ใช่มีแต่เสียงเกลแล้วก็รูปเกลวิดีโอเกลอะไรอย่างเงี้ยพี่สายพี่พาก็มีแต่ว่าพอเขาโตไปโรงเรียนแล้วเราก็จะแบบเหมือนไม่ได้เจอเขาเยอะ
เราเอาไว้ เอาเสียงไปตั้งปลุกไหมตอนเช้า
ไม่ได้เอาตั้งปกแต่ว่า save เก็บไว้ว่าจะเอาแบบให้ปอเช่อะค่ะไปเรียงเป็นไฟ
เหรอ
แบบยาวๆแต่เช่ยังไม่ทำให้หนูเลยอ่ะทวงผ่านสื่อเลย
อ๋อ ยืนยันว่าเป็นเด็กที่ใครๆอยู่ใกล้ก็โดนตก
ใช่เพราะว่าอย่างล่าสุดเหมือนเขาไปจิม พ่อมาอะไรเงี้ยก็คือคนในจิมทุกคนหยุดเล่นหมดเลย
แล้วก็ไปเล่นกับ
แล้วก็เปิดทรงอย่าง bad เพื่อล่อให้เกลเดินเข้าไปให้แบบทุกคนก็แบบไม่มีใครเล่นเลย
เออแล้ว
ทุกคนลุมล้อมเกลหมดถ้าเกลอยู่
ใช่ อะ เขาน่ารัก
สุด โมโนก่อนนิดนึง
ร่วมงานกับพี่ออฟ
ค่ะ
เป็นไงบ้างฮะเตรียม
โมโนก่อน
โมโนก่อน
จะได้ร่วมงาน
จริงๆยังไม่แต่ตั้งแต่แบบเล่นนาคีค่ะยังไม่ได้เจอพี่ออฟเลยเพราะแล้วก็บวงสรวงก็หนูอยู่เมืองนอกด้วยเลยค่ะแต่ว่าก็พอเป็นพี่ออฟกับน้าแดงโทรมาเรารู้สึกว่าแบบโอ้ยโอเคแบบอยากลองดูอะไรอย่างเงี้ย
งานนาคี
ตื่นเต้นไหมฮะที่ได้ร่วมงาน
ตื่นเต้นมากเพราะว่า list แต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะพี่แต้วต่างๆแล้วก็พ่อออฟน้าแดงอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นคนที่รู้สึกว่าเราเห็นเขามาตั้งแต่เราเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นค่อนข้างตื่นเต้นมากๆ
กับพี่ออฟได้ติดตามผลงานพี่ออฟมายังไงบ้างฮะ
ตั้งแต่เด็กเราก็ดูละครนะคะแล้วก็เราก็จะเห็นเขาแบบมาตลอดแล้วก็เหมือนพอโตขึ้นก็แบบเหมือนมีโอกาสได้เจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเหมือนเขาติดต่อมาก็ทั้งตื่นเต้นทั้งไม่รู้จะทำได้ไหมทั้งอะไรเพราะว่าอย่าง สายละครหรือว่าสายอะไรแบบนั้นเป็นอะไรที่แบบหนูยังไม่เคยไปแตะเลยก็จะแบบมีความกังวลนิดนึง
เตรียมตัว
จริงๆก็เดี๋ยวต้องมีเวิร์กช็อปเยอะเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่รู้ว่ามันเป็นละคร หนังที่มันแบบ
ความเชื่อ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องแบบมีเวิร์กช็อปกันเยอะนิดนึง
ไปไหว้อะไรไหมก็ไหว้ตามเขาเนาะ
จะตามเขาใช่
เพราะว่าเขา เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ